เหมือนเป็นบ้านแพงหนึ่งคันรถเป็นอะไรนะคะพี่
เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ค่ะเซอร์ไพรส์ใหญ่ในที่นี้ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่งขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ ค่ะ
และปีใหม่คือเราติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศก็เลยไม่ได้มา ก็เลยเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ก็คือ มอบของขวัญหนึ่งคันรถใหญ่ก็คือให้น้องไปเปิด เอาเองว่าในคันรถนั้นน่ะจะมีอะไรอยู่ในรถบ้าง
อืมอันนี้คือของขวัญรับบ้านขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
เราพอจะใบ้ได้ไหมครับว่ามันคืออะไรในนั้น
หลายอย่างเลย ไม่ใบ
ก็คือเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ภายในบ้านหมดเลยหรือว่า
ก็มีทางของใช้ในบ้านแล้วก็ ของที่น้องจะขับได้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ขับได้บ้าง
ขับได้
เอ
ขับได้บ้าง
บ้าง
อเป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบ
อ๋อ
ชอบแน่นอน น้องชอบแน่นอนเพราะว่าออกจะรู้ใจลูกสาวอยู่
เออ
แล้วอุ๋งอิงรู้หรือยังคะว่าตอนว่าพี่เฟิร์นส่งของไปให้
ยังไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเราจะไปด้วยตัวเองด้วย
อืมหลายคนก็เลยมองไปถึงว่ามูลค่าอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่
เล่นใหญ่ตลอด
น้ำหนึ่งคันรถมูลค่
เออมูลค่า
ใช่
า
ประมาณ
รวมๆแล้ว
หลายแสนค่ะ
อื
หลายแสน
ม
รวมๆแล้วเยอะ
อืมแต่นี่คือไม่ใช่ครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
อืม ย้อนกลับไปมันเป็นอะไรที่เราทำไมเราถึงถูกใจกับน้องคนนี้
ให้ตลอด คือครั้งแรกเลยตอนที่เริ่มทำการตลาดให้กับดรกังนำเรารู้สึกว่าเราอยากทำการตลาดใหม่ๆทำการตลาดแนวใหม่ เรารู้สึกว่า วงการลูกทุ่งหรือวงการหมอลำเนี่ย คือเฟิร์นน่ะรู้จักกับพี่ๆที่เป็นนักข่าวแล้วพี่ๆที่เป็นนักข่าวบอกว่า พี่เฟิร์นรู้หรือเปล่าว่า วงการหมอลำเนี่ยมีเสน่ห์นะ รู้หรือเปล่าว่าน้องอุ๋งอิ๋งมีเสน่ห์นะน้องอุ๋งอิ๋งน่ารักนะเฟิร์นก็เลยลองไปดู แล้วก็หลงอยู่ดีๆก็หลงรักเด็กคนนี้แบบบอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอได้สัมผัสด้วยตัวเองลองได้คุยลองได้ไปดู หลังจากนั้นก็ เหมือน นับถือเหมือนลูกคนหนึ่งเลยกับยิ่งกับพ่อโจเนี่ยอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวเลยค่ะ
อืมกับลูกคนนี้ดูแลยังไงบ้างเขา
ยิ่งกว่าลูกอีกค่ะ <laughs> ยิ่งกว่าลูกแล้วก็มีงอนด้วยนะ มีแบบไม่ให้เฟิร์นมีแฟน
อืมอืม
ไม่ให้มีเลยให้เป็นโตต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าถ้าใน part ของลูกอ่ะดื้อไหมหรือว่า
ไม่ดื้อน่ารักมาก
อืมอืม
น่ารักมากๆแล้วก็กตัญญูด้วยกับพ่อกับแม่กับทุกคน
อืม
แล้วก็เป็นเด็กที่ เขาเรียกว่าเป็นเด็กที่เขาไม่รู้ด้วยนะว่าเขาดังอ่ะ
อืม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 
เขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเป็นอุ๋งอิ๋งที่เป็นเด็กเลยอ่ะ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาดัง เขาไม่รู้เลยว่า น้องคือคนดัง
อืมอืม
อยู่บ้านก็คือธรรมดาใส่เสื้อยืด กางเกงธรรมดาแบบนี้เลยค่ะ
อืมด้วยความที่เราเป็นแม่เขาแม่บุญธรรมเรามีย้อนบอกว่าเราเป็นศิลปินดังเราต้องแต่งตัวให้มันดูแบบอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ไม่ค่ะ ก็อยู่เล่นกับเขาแบบนั้นนะคะ
อ่าเราก็
ไปที่บ้านก็นั่งกินส้มตำอยู่แบบนั้น
อ่าอ่าอ่า
อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
อ่าอ่า อย่างวันนี้เป็นไงบ้างเห็นความประสบความสำเร็จเขามีบ้านมีทุกอย่าง
ดีใจดีใจด้วยแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนน้องตลอดไป จะอยู่ด้วยกันกับ อุ๋งอิงแบบนี้ดรกังนำหรือคลินิกกังนำก็จะอยู่กับอุ๋งอิงแบบนี้ตลอดไป
จริงๆมีขออะไรไหมด้วยความที่เราสนิทมากกว่าเป็นคนที่ชื่นชอบทั่วไปเลย
ไม่เคยขอค่ะ
อืม
ไม่เคยขอขอแค่ บางที มีแต่อุ๋งอิงอะขอ
ว่า
แม่มาหาหนูบ้าง
อ๋ออยากเจอ
ใช่แม่มาหาหนูบ้างแม่ไม่มีเวลาให้หนูเลยแม่กินข้าวบ้างนะแค่นั้น
อืม
แล้วพี่เฟิร์นได้ไปบุกหลังเวทีบ้างไหมครับไปเซอร์ไพรส์น้องหลังเวทีอะไร
มีไปบ่อยมาก ไปบ่อยมากไปเซอร์ไพรส์หลังเวทีบ่อยมาก
อืม
ชอบซื้อตุ๊กตาไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
วันนี้ก็ซื้อตุ๊กตาไปให้ประมาณ5ตัว
อืมอ่ะเขามีบ้านนะนี่เขาสามารถเก็บได้แล้ว
ใช่ ใช่
เออ
วันนี้ขนตุ๊กตากลับบ้านไป5ตัว
เออ
แล้วล่าสุดที่ว่ามีคลิปน้องออกมาว่าน้องร้องเพลงไม่ได้น้องป่วยอะพี่เฟิร์นรู้สึกยังไงบ้างทั้งที่ไม่ได้นอนเลย
โทรหาหมอนอิงเลยค่ะ ว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกจะไปหา พ่อโจก็เลยบอกว่าหายแล้วเดี๋ยวพ่อโจขึ้นมาหาแม่เฟิร์นวันที่13อยู่แล้วก็เลยได้เจอกันวันนี้ ก็ทำกับข้าวรอทำขนมจีนรอตำส้มตำรอแล้วก็เลยเตรียมตุ๊กตาไว้ให้ค่ะ
อืม
อ๋อครับ
หายป่วยเลย ได้ตุ๊กตาหายป่วยเลย
เออ เรารู้สึกไงดีใจไหมกับลูกคนนี้ที่พอดังแล้วก็ไม่เปลี่ยนไปก็ยังเป็นเด็กน่ารักวันแรกที่เราเจอ
เฟิร์นรู้สึกว่า หายากนะพี่ที่แบบ เด็กที่เขาไม่เคยรู้เลยว่าเขาไม่เคยลืมเลยว่าเขาคือเด็กคนหนึ่งเขาไม่เคยลืมเลยว่า เขา ไม่ดังอ่ะ
อืม
เขารู้ตัวว่าเขาไม่ดังอ่ะเขาไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเขาดัง
อืม
เขาไม่ลืมคำพูดตัวเองพูดง่าย
ไม่ลืมเลยไม่เคยลืมเลยกลับบ้านไปก็ เหมือนเดิม ก็ยังนั่งทำกับไม่เคยลืมตัว กับพ่อกับแม่หรือกับแม่แม่ FC เขามีบ้านอุ๋งอิงบ้าน เขาจะมีหลายบ้านที่เป็น FC อุ๋งอิง เขาจะรักพ่อแม่ FC ของเขาทุกคน
ๆค่ะ
ทุกคนไปหาเขาที่บ้านทุกคนจะนั่งพื้นหมดเหมือนกันหมด จะอยู่แบบนั้นเหมือนกันหมดจะช่วยกันตำส้มตำทำกับข้าวกินด้วยกันหมด ทุกคนจะอยู่แบบนั้นหมดเลยและทุกคนรักกันหมดเลย
อืม
สุดท้ายพี่เฟิร์นฝาก ว่าตอนนี้พี่เฟิร์นทำอะไรอยู่บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ทำการตลาดให้กับดร.กังนำนะคะ แค่นั้นเลย
มองมองตรงกลางหน่อยครับพี่เฟิร์น
ตอนนี้ก็ทำการตลาดให้กับดร.กังนำแล้วก็เฟิร์นก็มีธุรกิจส่วนตัวของเฟิร์นอยู่แล้วค่ะ ก็ฝากด้วยฝาก น้องอุ๋งอิงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อโจแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็คลินิกกังนำแล้วก็ดร.กังนำไว้ด้วยนะคะ
โอเคค่
ขอบคุณครับอินเสิร์ตค
ขอบคุณค่ะ
ะ
รับ
อินเสิร์ต